ครับ ก่อนอื่นขอสวัสดีกับเครือข่ายชาวชุมชนคนแมลงทั้งหลายนะครับ เอ่อก็ผมก็ในนามของ ศูนย์ควบคุมโรคติดต่อนะครับดำโดยแมลง แปดจุดหนึ่ง นะครับซึ่งขึ้นกับสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่แปดนครสวรรค์นะครับ ก็วันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับเกี่ยวกับเรื่องเครื่องพ่น สารเคมีนะครับที่จะนำไปใช้ในการควบคุมโรค ทางด้านสาธารณสุขนะครับ ก็จะเป็นเครื่องพ่น หลายๆแบบนะครับหลายๆอย่างนะครับที่จะนำมา ควบคุม แมลงบินนะครับที่มันทำให้เกิดปัญหาเรื่องของโรคติดต่อนะครับ ฉะนั้น ไอ้เครื่องพ่นทั้งหลายเนี่ย ที่เราจะนำมาควบคุมเกี่ยวกับแมลงบินนะครับ มันก็มีอยู่หลายชนิดนะครับวันนี้เราก็จะมานำเสนอนะครับเครื่องพ่น ที่มีมาให้ดูก็คือเป็นเครื่องพ่นลักษณะของเครื่องพ่นในการควบคุมโรคที่ได้มาตรฐานที่มีมาตรฐานในการควบคุมโรคนะครับ ก่อนอื่นก็คือจะแนะนำว่า เครื่องพ่น ทั้งหมดที่นำมาตั้งนี่นะครับเป็นเครื่องพ่น เกี่ยวกับทางด้านฝอยละเอียดนะครับหลักของเครื่องพ่นก็จะมีอยู่สองแนวนะครับ เป็นเครื่องพ่นฝอยละอองนะครับกับฝอยละเอียดนะครับฉะนั้นก็จะแยกออกมานะครับการแมลงบินเนี่ยเราต้องใช้ในกลุ่มของเครื่องพ่นของฝอยละเอียดนะครับ ฉะนั้นเครื่องพ่นฝอยละเอียดเนี่ยมันก็จะมีอยู่หลายลักษณะนะครับ ก็จะมีทั้งแบบเป็นละอองนะครับ ละอองละเอียดกับเป็นในรูปแบบของหมอกควันนะครับ ก็จะแตกต่างกันในลักษณะของการทำงานของเครื่องพ่นนะครับ ก็ที่จะให้สาธิตนะครับก็จะมีอยู่สี่ยี่ห้อนะครับอยู่ในกลุ่มของเครื่องพ่นฝอยละเอียดเนี่ย อันดับแรกนะครับ ก็จะเป็น เครื่องพ่นฟอนแทน ยู อาร์ วี นะครับ ลักษณะอย่างนี้ก็อยู่ในกลุ่มฝอยละเอียดนะครับแต่ลักษณะการทำงานนะครับก็จะใช้พลังแรงลมที่มีแรงดันสูงนะครับจากระบบโรตารี่ตัวนี้นะครับที่จะสร้าง พลังลมที่มีแรงดันสูงออกมานี่นะครับ ก็จะมาถูกเป่าออกมานะครับที่ด้าน หัวพ่นนะครับตรงนี้ เมื่อสารเคมีออกมาด้านปลายหัวพ่นเนี่ยมาสัมผัสกับแรงลมที่มีแรงดันสูงนะครับก็จะทำให้สารเคมีที่ออกมาเนี่ยได้ขนาดมาตรฐานที่สามารถที่จะออกมาแล้วสามารถที่จะลอยอยู่ในอากาศได้นานนะครับเพื่อที่เสริมผัดกับ แมลงบินนะครับตัวนำโรคก็คือตระกูลของยุงนะครับ อันนี้นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นชนิดของหมอกควันนะครับเป็นไอจีบ้านะครับรุ่นไอจีบ้า ที เอฟ สามสิบห้า นะครับอันนี้ก็จะเป็นตระกูลของเยอรมันเหมือนกันนะครับอันนี้รูปแบบของเครื่องพ่นหมอกควันนะครับก็จะใช้พลังงานความร้อนนะครับพลังความร้อนเนี่ย ที่ถูกสร้างออกมานะครับก็จะไปสัมผัสนะครับกับ สารเคมีที่ถูกปล่อยออกมาตรงนี้นะครับเมื่อสัมผัสละอองความร้อน กับสารเคมีนะครับก็จะถูกความร้อนเนี่ยเป่านะครับทำให้ละอองที่ถูกปล่อยออกมาเนี่ยแตกตัวเป็นฝอยละเอียดเล็กๆนะครับ นะก็จะเป็นลักษณะเดียวกันแต่เพียงแต่ว่าเราจะใช้ความร้อนนะครับ อีกหนึ่งเครื่องนะครับ ก็ตัวนี้นะครับจะเป็นสวิงฟ็อก รุ่น เอส เอ็น ห้าสิบ นะครับตัวนี้ก็จะมีอยู่หลายรุ่นเหมือนกันครับอันนี้ก็จะใช้ระบบของความร้อนเหมือนกันที่จะทำให้สารเคมี แตกตัวเป็นละอองฝอยเล็กๆละเอียดนะครับ เหมือนกันนะครับ อีกหนึ่งตัวนะครับตัวนี้ก็จะเป็นพันฟ็อก เค สิบ เอส พี นะครับก็ตระกูลเยอรมันเหมือนกันนะครับ ก็จะใช้ระบบความร้อน สร้าง ขนาดของเม็ดละอองฝอยละเอียดเล็กๆนะครับเพื่อที่จะไปควบคุมแมลงบินได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเครื่องพ่นทั้งหมดที่เรานำมาเสนอนะครับจะอยู่ในกลุ่มของเครื่องพ่นที่ได้มาตรฐานได้มาตรฐานก็คือว่า เครื่องพ่นทุกตัวนะครับจะมีหัวควบคุมอัตราการไหลของสารเคมีให้คงที่นะครับถ้าเครื่องชนิดไหนก็แล้วแต่ที่ที่ผลิตออกมาแล้ว ถ้าไม่มีตัวควบคุม ปริมาณของสารเคมีให้คงที่นะครับเราก็ ไม่อยากจะแนะนำให้ใช้นะครับเพราะว่าเราไปใช้ในบางครั้งก็จะควบคุมแมลง บินที่เราต้องการควบคุมไม่ได้นะครับอย่างฟอนแทน ยู โอ วี ก็เหมือนกันนะครับ ก็จะมี หัวพ่นนะครับที่อยู่ด้านปลายมือจับนะครับคือไกปืนเนี่ย ก็จะมีหัวควบคุม สารเคมีนะครับลักษณะเมื่อถอดออกมานะครับจะเป็นลักษณะนี้ครับ เห็นไหมครับ เนาะอันนี้ก็จะมีเบอร์นะครับเบอร์ บอกที่หัวพ่นก็คือหัวควบคุมอัตราการไหลของสารเคมีให้คงที่นะครับถ้าไม่มีหัวควบคุมอัตราอัตราการไหลของสารเคมีให้คงที่เนี่ยสารเคมีก็จะออกมาบ้างบ้างนะครับมากบ้างน้อยบ้างนะครับก็จะทำให้ขนาดของละอองที่ถูกปล่อยออกมาเนี่ยมันไม่คงที่ใหญ่บ้างเล็กบ้างถ้าใหญ่ไปนะครับละอองสารเคมีถูกพ่นออกไปแล้ว มันก็ไม่สามารถที่จะลอยอยู่ในอากาศได้นานนะครับ เนาะก็นี้ก็จะมีหลายเบอร์ตามอัตราการใช้นะครับแต่จะอยู่ในกลุ่มของสร้างละอองออกมาเป็นอยู่ในกลุ่มของฝอยละเอียดได้นะครับสามารถต้องคงที่นะครับถึงจะได้ผลนะครับ อย่างหมอกควันนะครับหมอกควัน ทุกเครื่องนะครับก็จะมีหัวควบคุมอัตราการไหล นะครับก็จะไล่มาตามนี้นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นหัวควบคุมอัตราการไหลนะครับ จะมีตั้งแต่ ศูนย์จุดแปด ถึง หนึ่ง หนึ่งจุดสอง นะครับอ่าอันนี้ต้องมีนะครับหัวควบคุมอัตราการไหลของสารเคมีให้คงที่ ตัวสวิงฟ็อกนะครับตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับตัวนี้ก็จะมีหัวควบคุมอัตราการไหลนะครับอยู่ตรงนี้นะครับตรงที่ ตัวปิดเปิดน้ำยานะครับอันนี้ก็จะมีบอกขนาดของเบอร์เหมือนกัน นะครับ อ่าในก็จะมีความสิ้นเปลืองเขาจะบอกมาเลยนะครับ นะครับตั้งแต่ ศูนย์จุดเจ็ด หัว ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดแปด ศูนย์จุดเก้า หัว หนึ่ง ถึง หนึ่งจุดเจ็ด นะครับอย่าง หนึ่งจุดเจ็ด เนี่ยใหญ่สุดก็จะอยู่ในเกณฑ์ของ สี่สิบสอง ลิตรต่อชั่วโมงนะครับ ส่วนมากที่ใช้ก็จะเป็นหัวจุดแปดนะครับจุดแปดกับหนึ่ง หนึ่งจุดสองนะครับถ้า หนึ่งจุดสอง นี่ก็จะประมาณ ยี่สิบเจ็ด ลิตรต่อชั่วโมงนะครับความสิ้นเปลืองของสารเคมีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพันฟ็อก เค สิบ เอส พี อีกหนึ่งตัวนะครับอันนี้ก็จะมีหัวควบคุมอัตราการไหลเหมือนกันอันนี้ก็จะอยู่ในขนาดเท่าๆกันนะครับหัวจุดแปดหัว หนึ่งจุดสอง นะครับอันนี้ก็จะมีเป็นหัวควบคุมอัตราการไหลเหมือนกันนะครับ ฉะนั้นเครื่องพ่นที่มีหัวควบคุมอัตราการไหลทั้งหมดเนี่ยนะครับ เขาถึงบอกว่ามันจะเป็นเครื่องเครื่องพ่นสารเคมีควบคุมแมลงบินที่ได้มาตรฐานนะ ถ้ามันไม่ได้มาตรฐานเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะควบคุมแมลงบินที่มันนำโรคในด้านสาธารณสุขได้นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ที่เรา แนะนำนะครับก็คือกลุ่มแมลงบินเนี่ย ละอองขนาดของละอองที่มันได้มาตรฐานก็จะคือมันจะไม่ใหญ่เกิน ห้าสิบไมครอนเมตรนะครับคือถึงถึงจะเรียกว่าในกลุ่มของเครื่องพ่นฝอยละเอียดนะครับเครื่องพ่นฝอยละอองได้ตั้งแต่นะครับจะใหญ่เกิน ห้าสิบขึ้นไปนะครับมีตั้งแต่ยี่สิบ ศูนย์จุดหนึ่ง ไปถึง หนึ่งร้อย สองร้อยนะครับอันนั้นก็คือถ้าพ่นออกไปแล้วเนี่ยปริมาณถ้ามันใหญ่เกินห้าสิบไปแล้วมันก็จะไปเน้นเรื่องแมลงคานนะครับแต่ไม่เกี่ยวกับแมลงบินนะครับ
Action.